ระวังครับมือตกกาดหล่นไม่ได้ครับ
จะมีผ่อนหนักผ่อนเบานะครับโดยวัย 29 นี่ครับ
โอ้นี่ครับพลาดไม่ได้ครับพลาดทันทีเลยโอ้ยเต็มคางครับโอ้ยเจอต่อกันไปอีกครั้งครับนี่ครับ
โอ้โดนบวก ลงไปเลยครับโอ้โห นี่ครับ
โอ
อย่างที่ผมเรียน้นะครับว่าเข้าสุ่ม4สุ่ม6โดนแล้วครับ
นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วกรรมการนับถึง 8
โดนไปแล้วครับ อันตรายแล้วนะครับเพชร
เดี๋ยวต้องประคองให้รอดยกนี้ไปก่อนครับ
เชื่อว่า หนึ่งเทพจะไม่เก็บเอาไว้นะครับ
หนึ่งเทพเองก็ต้องการจะจบให้ได้ในยกนี้ครับ
บวกโดนศอกอีก
โอ้โหนี่ครับต้องกอดแน่นๆครับเพชรให้รอดยกนี้ไปก่อน
โอ้เกม
โอ้โหเอาครับเริ่มจะฟื้นแล้วครับ
เหนื่อยแล้วครับเพชรอย่างนี้ฮะ
สับศอก
ฟื้นไหมฟื้นหรือยังครับ
เอาครับเริ่มครับเริ่มตั้งหลักได้
ตอนนี้น่าจะเริ่มฟื้นแล้วครับ แต่ว่าต้องประคองให้รอดยกนี้ไปก่อน
พลังครับพลังอยู่ที่พลังด้วยนะครับมวยโดนนับนี่เขาว่ากันว่าพลังจะหดหายไป
ให้รอดยกนี้ไปก่อนเพื่อแก้ไขในยก4ยก5ต่อไปครับ
หมดยก3ครับถูกนับเพชร ด้วยความกล้าครับมีช็อตเด็ดให้ชม ดูเลยครับ มาอย่างเร็วครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ไม่ถึงนะครับชุดนี้ของหนึ่งเทพไม่ถึง และ นี่ครับถึงเลยครับ ศอกระยะประชิดครับ สอยด้วยศอกแล้วเพชรถูกนับ8
ถ้าเป็นคนอื่นคงไม่ลุกแล้วครับโดนเต็มๆครับ
ครับ พี่น้องแฟนพันธ์แท้ครับ
แต่ว่า
ชาวนครราชสีมาและใกล้เคียง27ครับงานใหญ่ที่ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษานะครับสุดยอด มวยไทยเจ็ดสีพบกันครับ
แล้วกองทัพอากาศขอเชิญชมกิจกรรมคอนเสิร์ตหัวใจสิงห์อัศนีวสันต์กับเสาร์ 28 กุมภาพันธ์สนามกีฬากองทัพอากาศทูปเตมีหารายได้สนับสนุนจัดสร้างอาคารฝึกและทดสอบสอนเป็นภาพด้านกีฬาของกองทัพอากาศครับบัตรจำหน่ายที่เซเว่นทุกสาขาในกรุงเทพและปริมณฑล
เกมนั้นบีบให้เพชรต้องตัดสินใจทำอะไรให้เด็ดขาดแล้วนะครับ
ยกที่4ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพชร ต้องลุยแล้วครับเสี่ยงตายครับ เพราะว่ายก3นั้นโดนนับ8ไปแล้วครับยกนี้รีรอไม่ได้ครับ คิดไว้ทำไว้ฮะ
มวยคู่นี้ครับ ไม่โดนนับก็ยังเบียดนะครับเบียดไปเบียดมาแต่ว่าวันนี้พลาดครับเพชร
ก็ยังเป็นเกมหนักของ ทั้งหนึ่งเทพและเพชรอีกเพราะว่าเพชรยังไงต้องเดินแน่ครับ
โอ้วันนี้หนึ่งเทพเสริมอาวุธลับเข้ามาหมัดกับศอกครับ
โอ้นี่ครับได้จังหวะแล้วทิ้งอย่างนี้ลงแรงครับ
นี่ครับ ความเก๋าของหนุ่มใหญ่ลายมังกรครับ
เรื่องเหลี่ยมไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับ โอ้
อุ้ยศอกโดนครับอ้าวครับหนึ่งเทพโดนบ้างแล้วครับ
เอาขึ้น
โดนศอกซ้าย
ต้องเร่งแล้วครับ ต้องมีหมัดมีศอกมาแจมเหมือนกันครับ
ฟื้นแล้วนะครับ
โอ้เอาครับมาแรงเริ่มแรงขึ้นครับเพชร
เริ่มฟื้น อยู
เจ็ดสีนั่นอะไรก็เกิดขึ้นนะครับโยนข่าว่
ว่าจะหยุด
อ้าวรวบครับเด้ง
ตีเข้าไป เอาเพชรชิงจับจับได้ตีล็อกล็อกจังหวะตีเข้าไป
เอาแย่ครับอย่าก่อนอย่าก่อนอย่าก่อน
หนึ่งเทพก็พยายามล็อกข้างล่างไว้ครับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่หมดนะครับเพชร
พยายามเต็มที่แล้วครับ
หนึ่งเทพนั้นขณะนี้คิดอยู่แผนเดียวครับใช้วิชาช่างตัดผมครับคือกันเขาไว้
ก็ได้นับ8ตุนไว้แล้วครับทำให้เกมนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ฮะ
อุ้ยมา <laughs> เอาครับให้ได้ลุ้นเป็นช่วงๆเหมือนกันครับเข้ามา แต่ว่าก็ยังนัวเนียนัวเนียอยู่ครับหนึ่งเทพไม่ปล่อยให้ทำฝ่ายเดียว
ถึงแม้ว่าจะโดนนับไปแล้วแต่ก็มีความพยายามนะครับฮึดขึ้นมา
นี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของมวยไทยเจ็ดสีครับโอ้
ศอกซ้ายน่ากลัวนะครับ
อุ้ยเจอศอกอีกแล้วครับ
เอาแล้วครับ
2ครับ3ครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
3 4 โอ้โดนเข้าไปเต็มๆก็5
แรงขึ้นมาครับ
โอ
ครับ
้
อ้าวเลือดมาแล้วครับ
แตกแล้วครับแอนตาซินแจกแน่ครับอย่างนี้
แอนตาซิน โอ้ลูกนี้ครับ
ความรีบร้อนครับ
รีบรีบเดี๋ยวโดนอีกนะครับ
โอ้3 เม็ดครับแล้วดูครับไม่ลงแล้วครั้บเตะคา
โอ
ได้เลือด ยก3ได้นับยก4ได้เลือดครับ ยก4ครับที่ผ่านมายกที่ได้เลือด คนได้นับยก3แต่เสียเลือดยก4เพราะศอกซ้ายเนี่ยครับ แตกน่าจะบนบริเวณหางคิ้วด้านขวานะครับ ได้นับจากศอก และตัวเองก็ต้องมาเสียเลือดด้วยศอก คู่นี้ถึงเลือด
ครับ
เหลืออีก ยกหนึ่งครับยกสุดท้าย
ครับ เชิญนักเรียนทบรุ่น5/15 101 1001และนักเรียนนาย10พทรุ่น16พบปะสังสรรค์ที่สโมสรวิภาวดีกองทัพบกห้องเทวกรรมเสาร์ที่28กุมภาพันธ์นี้ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
เลือดยังไหลอยู่ที่ปลาย หางคิ้วด้านขวาของหนึ่งเทพ ปรีเข้ามาเลยครับเพชร เพราะว่าการโดนนับนั้นเสีย2แต้ม
โอ้ เอาแล้วครับเตะซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายของเพชรครับ โอ้ยหมุนหมุนลงไม่ลงไม่ลง
แม่ จับมาบิดเลือดเข้าตาแล้วนะครับ
อ้าว เกมเร่งเกมเร็วของเพชรครับ
โอ้ดูครับเลือดของหนึ่งเทพนั้นไหลเยอะครับจิ้มครับย้ำที่เดิม
เลือดเข้าตานี่ทำให้ตาพร่า
แข้งซ้ายครับ
โอ
มัว
โต้เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
้
เอาครับ แต่ว่าหนึ่งเทพก็ยังพอมีโต้บ้างครับ
คะแนนนั้นก็มีแหมกันครับเพชรต้องทำให้ได้ยกนี้ครับ
โอ้
ใช้นวมปาดไปที่เลือดนะครับเพราะว่าเลือดไหลเข้าตานั้น ก็เหลือตาเดียวแล้วครับมองตาขวาจะพร่า
ยกนี้ต้องเหมาต้องยำให้ได้ครับ
โอ้ดูครับ
ต้องเหมาต้องยำให้ได้ครับ
ชิงจังหวะ อ้าวครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอีกแล้ว
วงในต้องยำให้ได้
โอ้ เพชรก็ตั้งใจมากเลยนะครับ
เพราะว่ายกสี่นั้นคะแนนข้องเพชรแน่นอนแล้วครับ
โอ 3 ครั้งอาจจะยังไม่พอสำหรับคู่นี้ซะแล้วครับ
เลือดไหลออกมาเยอะ
โอ้ดูครับ
อ้าว
ครับประสานแข้งครับ
เตะได้
น้ำหนักตัวไปอยู่ด้านหลังครับ
กองเชียร์ของหนึ่งเทพนั้นใจชื้นครับเอ้าเพชรมาตั้งต้นใหม่ครับลุยใหม่
ไม่รอครับมัน
เตะซ้ายต่อยซ้ายอีกแล้ว
คิดนานไปหน่อยครับเพชร
โอ้ยเตะซ้ายเต็มเต้็ม
โอ
เตะซ้ายครับอ้าวขวาคืนเอาลงไม่ลงจับศอก
โอ้ตามซ้ำ โอ้โห
โอ้เพชรต้องไม่ต้องคิดนานไม่มีเมืองพอสำหรับเพชรครับ
โอ้ดูครับเสียดายครับ
โอ้ เสีย
พอแล้วนะครับ
แม่เวลาครั้บเวลายังมีครับ
โอ เพชรไม่เอาแล้วนะครับ
โดนนับ8ในยกที่3นี่ต้องเร่งอีกครับ
โอ้ดูสิครับโดนนับมาก่อนนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้ทำให้เวลาครับ
ทำได้ต้องทำครับทำได้ต้องทำครับ
เวลาที่มีอยู่
โอ้บี้ขึ้นมาน่ากลัว้เลยครับ
โอ
เพชรบี้ขึ้นมานี่
มวยจะเฉือนกันก็ไอ้ตรงหมดไม่หมดนี่แหละครับ
โอ้ดูสิครับอ้าวมาที่มุมอาถรรพ์ครับจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ้าวหลบไปแล้วครับไปแล้วครับพ้นแล้วครับ
ป้องกันตัวแล้วนะครับหนึ่งเทพ เชื่อว่าผลงานตัวเองพอแล้วแต่ว่า บาดแผลนั้นน่าจะกว้างขึ้นเพราะเลือดไหลออกมาพอสมควร ยังตามซ้ำอีก เพชร
โอ้เกมเร่งเกม เบียดของเพชรนี่
เอาแล้วครับ จบลงแล้วนะครับจบลงแล้ว คู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ ก็เชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นที่ถูกใจของแฟนพันธุ์แท้ทั้งประเทศรวมทั้งแฟนพันธุ์แท้ที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับ ออกยังไงครับ ลุ้นเลยครับ สุดท้าย ตื่นเต้นเข้มข้นถึงเลือด ไล่แล้วนะครับเพชร
โอ้ชูสองมือ
ออกเสมอครับ
โอ้
ชูสองมือครับ
ออกตรงกลางครับ
ออก
ไม่มีผู้แพ้ครับเสมอกันครับ
กินกันไม่ลง เสมอกันไป